ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Snake on a Plane เลื้อยฉกเที่ยวบินระทึก เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งที่กำลังเดินทางจากฮาวายไปยัง แอล เอ ซึ่งการเดินทางอันแสนธรรมดานี้มันก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง แต่เมื่อผ่านไปได้สักระยะ จู่ๆก็มีงูพิษมากมายมหาศาลหลุดออกมาจากกรงขังที่อยู่ใต้เครื่อง ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรวมถึงกัปตัน ต่างโดนงูพิษเหล่านี้เข้าโจมตี เป็นผลให้เนวิลฟิน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ขึ้นมาบนเครื่องบินด้วย เขาต้องหาทางช่วยทุกคนที่ยังรอดให้พวกผู้โดยสารไม่ต้องตายไปมากกว่านี้ รวมถึงต้องหาสาเหตุให้พบว่าทำไมงูพวกนี้ถึงมาอยู่บนเครื่องบินได้อีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดของหนังเริ่มต้นณส่วนหนึ่งของเกาะฮาวาย เราจะมาอยู่กับชอน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างสนุกสนาน แต่แล้วในระหว่างทางที่จอนจอดแวะเพื่อลงไปฉี่ ชอนก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่โดนจับแขวนห้อยหัวอยู่ใต้สะพาน ด้วยความหวังดี เจ้าชอนก็พยายามช่วยชายคนนี้ลงมา แต่เขากลับไล่ให้ชอนรีบหนีไปซะ ไม่ต้องสนใจฉัน เพราะพวกมันกำลังมาแล้ว เจ้าชอนพอได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งไปหลบอยู่หลังต้นไม้ ไม่นานนักพวกของเอ็ดดี้คิม เจ้าพ่อมาเฟียชื่อดัง มันก็ขับรถตามลงมาด่าชายแปลกหน้าที่กำลังจะขาดใจตาย ชายคนนี้เขาก็เป็นอัยการ คนที่ทำคดีของเอ็ดดี้คิมนั่นเอง หลังจากที่มันด่าจนหนำใจ เอ็ดดี้คิมมันก็ใช้ไม้เบสบอลฟาดใส่ชายแก่คนนี้จนตาย ไอ้เจ้าชอนพอเห็นฉากฆาตกรรมตรงหน้า มันก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหนีออกมาทันที เอ็ดดี้คิมจึงสั่งให้ลูกน้องไปฆ่าไอ้มอเตอร์ไซค์นั่นซะ เพราะมันเห็นหน้าของฉันแล้ว ฉากต่อมาตัดไปยังโรงแรมที่ชอนพักอาศัยอยู่ ระหว่างที่เขานั่งดูข่าวการตายของอัยการ จู่ๆชอนก็ได้ยินเสียงกึกกักมาจากหน้าประตู พอเดินเข้าไปส่องตาแมว ชอนก็เห็นมีคนกำลังงัดประตูห้องเขาเข้ามา ด้วยความตกใจชอนก็ค่อยๆเดินย่องมาที่ระเบียง ทันใดนั้นเนวิลฟิน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็บอกให้ชอนเงียบซา ทำตามฉันบอกแล้วแกจะไม่ตาย พอพวกคนร้ายเข้ามาในห้อง ฟินเขาก็ยิงสกัดขาพวกมันเอาไว้ จากนั้นทั้งสองคนก็กระโดดลงมาจากชั้นสองแล้วรีบวิ่งไปขึ้นรถเก๋งสีดำ ซึ่งมันก็คือรถของฟินที่จอดรออยู่ก่อนด้านล่าง ส่วนพวกคนร้ายมันก็ได้แต่ร้องโหยหวนอยู่ด้านบน ไล่ตามฟินลงมาไม่ทัน ฉากต่อมาตัดไปยังสำนักงานกลางในโฮโนลูลู ชอนเขาก็ถูกนำตัวมาสอบสวน โดยทาง เอฟ บี ไอ ก็ต้องการให้ชอนเป็นพยานว่าเอ็ดดี้คิมคือฆาตกรคนที่ฆ่าอัยการ แต่ชอนเขากลัวเกินกว่าที่จะพูดความจริง เพราะเอ็ดดี้คิมมันคือคนที่โหดมากๆ แต่ฟลินกับเซนเดอร์คู่หู เอฟ บี ไอ ก็บอกว่าถ้านายไม่ช่วยเรานายก็ตาย แต่ถ้าอยู่กับเรานายมีโอกาสรอดมากกว่า ไป แอล เอ กับฉัน ไปช่วยให้การในชั้นศาล เพราะถ้าไม่ทำอะไรเลยเอ็ดดี้คิมต้องมาฆ่านายแน่ๆฉากต่อมาตัดไปยังสนามบินโฮโนลูลู เราจะมาอยู่กับแคลร์และทิฟฟานี่สองเพื่อนรักแอร์โฮสเตสที่กำลังรีบเดินขึ้นเครื่องบิน ตามมาด้วย ทรีจี นักร้องเพลงชื่อดังที่ทำเป็นรังเกียจคนอื่นๆ ตามมาด้วยเมอร์ซิเดสหญิงสาวแลดูผู้ดีที่พกมากระเป๋ามาด้วย ขณะเดียวกันด้านชอนกับฟรินทั้งสองคนก็มายืนดูพวกตำรวจขี้ข้าของเอ็ดดี้คิมที่ตอนนี้พวกตำรวจกำลังค้นเครื่องบินลำเล็กที่ เอฟ บี ไอ ได้ปล่อยข่าวออกไปโชคดีที่ฟลินพาชอนมาขึ้นเครื่องบินปกติทำให้ชอนไม่โดนตำรวจจับตัวไปตามคำสั่งของคิมฉากต่อมาตัดมายังด้านแคลร์เธอนั้นก็ได้รับคำสั่งจากกัปตันช่วยไปบอกผู้โดยสารชั้น first class หน่อยว่าตอนนี้ที่นั่งเต็มไปหมดแล้วแต่อันที่จริงพวก เอฟ บี ไอ เขายึดชั้น first class ของเราไปต่างหากแคลร์พอรู้แบบนี้เธอก็หัวเสียมากๆแต่ในเมื่อมันเป็นกฎเธอก็เลี่ยงไม่ได้วินาทีเดียวกันที่ห้อง cargo ด้านล่างปรากฏว่าก็มีไอ้หน้าเหี้ยมคนหนึ่งที่ตอนนี้มันกำลังฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปในกล่องไม้แถมมันยังพูดโทรศัพท์รายงานไปยังหัวหน้าของตนอีกด้วยฉากต่อมาตัดกลับไปที่แคลร์กับทิฟฟานี่ทั้งสองคนก็มายืนบอกคนรวยทั้งหลายว่าชั้น first class ของเราเต็มหมดแล้วขอให้คนที่จองตั๋วไว้ไปนั่งชั้น coach ด้วยเดี๋ยวทางสายการบินจะมอบตั๋วบินฟรีให้หนึ่งใบส่วนด้านชอนกับฟรินพวกเขาก็ขึ้นมานั่งบนชั้น first class อย่างสบายใจฉากต่อมาตัดมายังแฮร์ริสเพื่อนรักของฟลินที่อยู่ใน แอล เอ โดยทางฟลินเขาก็ย้ำให้แฮร์ริสนายน่ะคอยสะกดรอยเอ็ดดี้คิมเอาไว้ด้วยอย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาดขณะเดียวกันที่บ้านของเอ็ดดี้คิมเขาก็คุยกับลูกน้องว่าแผนนี้มันต้องได้ผลอุบัติเหตุที่มันกำลังจะเกิดฉันวางแผนเอาไว้หมดแล้วฉากต่อมาตัดกลับมาบนเครื่องบินเราจะมาอยู่กับนักธุรกิจคนหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังหัวร้อนเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะไม่ได้นั่งชั้น first class เขากลับต้องมาเจอน้องหมาของเมอร์ซิเดสเฮาอยู่ข้างๆทำให้ลุงนักธุรกิจนี่ต้องลุกไปนั่งที่อื่นแทนไม่นานนักพอ ทรีจี เข้ามาในเครื่องเขาจึงเดินไปนั่งแทนที่ของตาลุงใหญ่เมอร์ซิเดสพอเห็นว่ามีดารามานั่งอยู่ข้างๆแม่หล่อนคนนี้มันก็ยิ้มอ่อย ทรีจี เต็มที่ ทรีจี เองก็ดูเหมือนว่าจะชอบเธอด้วยเหมือนกันฉากต่อมาตัดกลับมาที่แคลร์เธอก็มาเจอน้องทอมมี่กับเคอร์เตสเด็กน้อยสองคนที่บินเพียงลำพังเพราะพ่อแม่ของพวกเขาติดงานไม่สามารถมาด้วยได้ฉากต่อมาตัดกลับไปยังชั้น first class กันบ้างปรากฏว่าตอนนี้ยายทิฟฟานี่เพื่อนของแคลร์เธอก็พยายามปลดกระดุมเสื้อโชว์ร่องหน่อยๆเพื่อชอนที่มากับ เอฟ บี ไอ จะสนใจเธอบ้างทั้งโค้งหน้าโค้งหลังงานนี้ห้องน้ำบนเครื่องบินคงไม่ว่างอย่างแน่นอนแล้วเมื่อได้จังหวะตอนที่ชอนอยู่คนเดียวทิฟฟานี่ก็ถามชอนไปว่านายไปทำอะไรมาไอ้เจ้าชอนก็บอกว่าผมต้องไปให้การจับตัวเอ็ดดี้คิมยายทิฟฟานี่พอฟังชื่อนี้เธอถึงกับสะดุ้งเพราะเจ้าเอ็ดดี้คิมมันโหดมากๆฉันเคยเห็นข่าวว่ามันเป็นเจ้าพ่อที่เหี้ยมโหดแบบสุดๆขนาดควักลูกตาคนก็เคยทำมาแล้วไอ้เจ้าชอนพอได้ยินแบบนี้เขาก็รู้สึกเครียดหนักขึ้นไปอีกสองชั่วโมงต่อมาตัดมายังห้อง cargo ปรากฏว่าณที่แห่งนี้ก็มีระเบิดเล็กๆลูกหนึ่งที่กำลังนับถอยหลังอย่างใจเย็นขณะเดียวกันในห้องโดยสารไอ้เจ้า ทรีจี มันก็เรียกให้เมอร์เซเดสมานั่งข้างๆกันดีกว่ามาดูด้านฟลินกันบ้างเจ้า เอฟ บี ไอ คนนี้เขาก็เข้ามาขอโทษแคลร์ที่เขามายึดชั้น first class แบบฉุกละหุกสามนาทีต่อมาณห้อง cargo ณเวลานี้ระเบิดขนาดเล็กที่ถูกตั้งเอาไว้มันก็ระเบิดออกมาเป็นผลทำให้งูพิษนับร้อยร้อยตัวแห่ออกมาจากกล่องซึ่งเดาได้ไม่ยากเลยว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเจ้าเอ็ดดี้คิมอย่างแน่นอนฉากต่อมาตามมาในห้องน้ำบนเครื่องบินเราจะมาอยู่กับหนุ่มสาวสุดหื่นโดยตอนนี้พวกเขาก็พากันมาโดดอยู่ในห้องน้ำแคบๆแต่เพื่อไม่ให้ควันลอยฟุ้งเข้าไปในเครื่องพวกเขาจึงแกะดวงไฟด้านบนออกเพื่อระบายอากาศจากนั้นการกินปีโป้ระหว่างทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้นวินาทีเดียวกันที่บนฝ้าห้องน้ำปรากฏว่าก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยไหลลงมาแม่สาวสายหื่นพอเห็นเธอก็กรีดร้องลั่นแต่พวกมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทั้งสองคนโดนงูรุมกัดจนห้องน้ำแทบจะพังพวกแอร์อย่างคุณป้าเกรซก็ยืนหัวเราะอยู่ด้านนอกเพราะสมัยก่อนป้าเองก็เคยทำแบบนี้เหมือนกันหลังจากเสร็จสิ้นการกินปีโป้ก็มีงูสองตัวเลื้อยไปโดนแผงวงจรไฟฟ้าทำให้กัปตันที่อยู่ในห้องคนขับได้รับสัญญาณแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องกัปตันหนึ่งก็เลยบอกคริสกัปตันสองว่าเดี๋ยวผมจะลงไปตรวจสอบให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วินาทีเดียวกันในห้องผู้โดยสารตอนนี้พวกงูมากมายมันก็เลื้อยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดไอ้หน้าหม้ออีกคนที่ลุกไปเข้าห้องน้ำอีกห้องเขาเองก็โดนงูฉกไอติมตอนกำลังฉี่มีหนำซ้ำยังล้มลงใส่กระจกแทงหัวตายอีกด้วยตามด้วยหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนกรนอย่างดังจนทำให้มีน้องงูตัวหนึ่งมันเลื้อยเข้าไปในเสื้อของเธออย่างหวาดเสียวซีดอุยซีดอุยอยู่เพียงลำพังขณะเดียวกันด้านทีจีระหว่างที่มันกำลังจีบเมอร์ซิเดสก็มีงูตัวหนึ่งเข้าไปในกระเป๋าของหญิงสาวคนนี้ให้แล้วแต่โชคยังดีที่มันยังไม่ฉกเธอกลับมาที่ห้องนักบินพอกัปตันเปิดฝาห้องเครื่องออกดูก็มีควันดำพวยพุ่งขึ้นมาเต็มไปหมดแคลร์ที่เพิ่งเข้ามาก็ส่งไฟฉายให้กับกัปตันทว่าพอกัปตันซ่อมแผงวงจรเสร็จก็มีงูตัวหนึ่งฉกคอของกัปตันจนล้มเจ้าลิกกัปตันสองก็ได้ลงไปดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าพอจับชีพจรดูปรากฏว่าชายคนนี้ก็ตายไปแล้วแคลร์กับนิกจึงคิดเอาว่าเขาอาจหัวใจวายตายก็ได้แคลร์พอเห็นจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากฟลินแล้วพอฟลินมาดูชายคนนี้เขาก็ได้ขาดใจตายไปแล้วจริงๆทว่าพอทุกคนออกไปจากห้องนักบินจู่ๆก็มีงูเลื้อยขึ้นมาบนหน้าปัดแผงควบคุมกัปตันลิกก็เลยใช้สมุดฟาดใส่งูพวกนี้นั่นจึงทำให้เขาไปกดใส่ปุ่มปล่อยหน้ากากออกซิเจนแต่ความเป็นจริงใช่ว่าจะมีแค่หน้ากากออกซิเจนตกลงมาแต่มันกลับมีงูนับร้อยตัวหล่นลงมาด้วยผู้โดยสารแต่ละคนที่กำลังเคลิ้มอยู่ก็ต่างโดนกัดบางคนพยายามสู้แต่ก็ไม่รอดยายป้าคนที่นอนหลับอยู่เธอเองก็โดนงูฉกตาทะลุเข้าไปถึงในหัวแถมเครื่องบินตอนนี้มันก็เริ่มโยกไปมาอย่างรุนแรงจนทำให้เซนเดอร์เพื่อนรักของฟินตกลงไปยังชั้นล่างแล้วนั่นจึงทำให้เขาโดนงูฉกเข้าที่หน้าอกพอฟินต่ำลงมาเขาก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหยุดพวกงูเอาไว้ ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายฟลินก็หันไปเห็นห้องโดยสารด้านหลังที่ตอนนี้มันแทบจะกลายเป็นนรกบนดินไปเสียแล้วผู้คนมากมายต่างโดนงูฉกจนน้ำลายฟูมปากน้องทอมมี่ที่มากับพี่ชายก็โดนงูฉกไปด้วยเหมือนกันหรือบางคนที่พยายามจะวิ่งหนีไปด้านหน้าเขาดันสะดุดล้มลงกับพื้นทำให้ถูกส้นสูงแทงทะลุกะโหลกลองลั่นอย่างทรมานไอ้เจ้าทรีจีเองก็พยายามจะหนีเข้าไปในห้องน้ำแต่พอเปิดประตูออกมาเขาก็ได้เจอศพของหนุ่มสาวก่อนหน้าที่ตอนนี้ร่างกายเขียวช้ำไปทั้งตัว นอกจากนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่อุ้มทารกมาเสียหลักหัวฟาดใส่ประตูจนสลบขณะเดียวกันด้านหน้าของตัวเครื่องบินเจ้าฟลินก็ตะโกนบอกให้ทุกคนหยิบกระเป๋ามาเร็วเข้านำมากั้นเอาไว้ไม่ให้พวกงูตามเข้ามาได้ฉากต่อมาตัดไปยังเมอร์ซิเดสหลังจากที่ลุกขึ้นมาได้เธอก็โดนงูนับสิบตัวล้อมเอาไว้แต่ทันใดนั้นก็มีหนุ่มชาวเกาหลีคนหนึ่งเขาอุ้มร่างของเธอขึ้นมาวิ่งฝ่าฝูงงูตรงไปยังห้องด้านหน้าฉากต่อมาตัดไปยังป้าเกรซสาวแอร์สุดแข็งแกร่งเธอเองก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องดังมาจากโซนที่มีงูอยู่เพียบด้วยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวเธอจึงวิ่งไปช่วยทารกกับแม่ให้หนีออกไปจากที่นี่แต่นั่นเองก็ทำให้เธอโดนฉกไปด้วยเหมือนกันหลังจากทุกคนขึ้นมาจนครบฟินเขาก็อุ้มคู่หูของตัวเองกลับขึ้นมาบนชั้น first class แต่พอเปิดเสื้อของเขาออกดูหน้าอกของชายคนนี้มันก็ไหม้เพราะพิษของงูไปแล้วขณะเดียวกันด้านแคลร์กับทิฟฟานี่ทั้งสองคนก็จำได้ว่ามีหมอขึ้นเครื่องมากับเราด้วยแต่พอเช็คที่นั่งของหมอจากตัวเครื่องบินปรากฏว่าคนที่เป็นหมอก็โดนงูฉกตายอยู่ท้ายเครื่องโน่นฉากต่อมาตัดกลับมายังด้านฟลินเขาโทรไปบอกแฮร์รี่ที่อยู่ แอล เอ ว่าคู่หูของฉันได้ตายไปแล้วเอ็ดดี้คิมมันเอางูมาปล่อยบนเครื่องเพื่อที่จะฆ่าชอนมันตั้งใจจะทำให้เครื่องบินตกแฮร์รี่พอรู้เรื่องเขาก็สั่งลูกน้องให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านงูพิษมาเดี๋ยวนี้แล้วที่สำคัญอย่าปล่อยให้เอ็ดดี้คิมคลาดสายตาเด็ดขาดฉากต่อมาหลังจากสกัดพวกงูเอาไว้ได้หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนเธอก็ช่วยดูดพิษออกจากมือของน้องทอมมี่ด้วยการอมน้ำมันมะกอกเอาไว้ในปากก่อนดูดพิษออกมาขณะเดียวกันด้านฟรินเขาก็สั่งให้ชอนอยู่ด้านบนนี้เอาไว้เพราะหากนายเป็นอะไรขึ้นมาเอ็ดดี้คิมมันก็จะรอดวินาทีเดียวกันที่ด้านล่างตอนนี้พวกงูมันก็เริ่มหาทางมาด้านหน้าเครื่องให้ได้แคลร์กับฟินจึงใช้ขวดแก้วแทงสกัดพวกมันเอาไว้ฉากต่อมาตัดไปยังด้านแฮร์ริสเขาก็ขับรถมารับด็อกเตอร์สตีเวนเพื่ออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ด็อกเตอร์ฟังสตีเวนพอได้ฟังก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องการคือชื่องูที่อยู่บนเครื่องบินพอพูดจบด็อกเตอร์เขาก็โทรไปหาฟินโดยทางด็อกเตอร์สตีเวนก็บอกว่าตามปกตินั้นพวกงูจะกลัวคนแต่ถ้ามันเข้าโจมตีคนบนเครื่องบินแบบนี้ล่ะก็แสดงว่าพวกมันต้องโดนยั่วยุจากอะไรบางอย่างอาทิเช่นสารฟีโรโมนแล้วทางเดียวที่ผมจะช่วยคุณได้คือผมต้องรู้รายชื่องูที่อยู่บนเครื่องบินนั้นทั้งหมดก่อนพอวางสายโทรศัพท์พวกผู้โดยสารที่หมดความอดทนเขาก็พากันวิ่งขึ้นมาบนชั้น first class เจ้าฟินก็บอกให้ทุกคนกลับลงไปซะ อย่ามัวแต่เสียเวลามาถามผมว่าพวกงูนี้มาจากไหนกันแต่สิ่งที่เราควรจะทำคือต้องช่วยกันไปเก็บซากงูที่ตายแล้วกลับมาให้ผมเพราะไม่อย่างนั้นด็อกเตอร์ที่อยู่ แอล เอ ก็หาเซรุ่มมาช่วยเราไม่ได้ฉากต่อมาแต่ไปยังด้านนักบินที่มีชื่อว่าริกปรากฏว่าเจ้าหมอนี่มันก็โดนงูฉกเข้าให้แล้วกลับมาที่ด้านฟินเมื่อเขาได้ศพของงูที่ตายมาเมอร์ซิเดสเธอก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วส่งเมลไปให้กับด็อกเตอร์ทันใดนั้นในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนใจศพของงูจู่ๆแคลร์ก็สังเกตเห็นว่าขวดน้ำมันกลิ้งไปด้านหน้าซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้แคลร์จึงรีบวิ่งไปที่ห้องนักบินเพื่อถามริกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องบินถึงเอียงแต่พอไปถึงริกกัปตันคนที่สองก็ได้หายตัวไปแล้วแถมมีพวกงูอยู่ในห้องเต็มไปหมดวินาทีเดียวกันตอนนี้เครื่องบินมันก็กำลังทิ้งดิ่งทำมุม สี่สิบห้า องศาปักลงสู่พื้นแบบโคตรหวาดเสียวฟลินจึงบอกให้ทุกคนรัดเข็มขัดเอาไว้เร็วเข้าเขาจะไปดูเองว่าห้องนักบินมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขณะเดียวกันด้านชอนเขากับทิฟฟานี่ก็มาช่วยสู้กับงูเพราะการที่เครื่องบินมันหักหัวจิ้มลงแบบนี้ก็ทำให้กระเป๋าที่ใช้กั้นงูมันพังลงมาชอนจึงตะโกนบอกให้ทุกคนรีบขึ้นไปบนชั้น first class ซาถ้าไม่อย่างนั้นโดนงูฉกตายกันแน่ๆวินาทีเดียวกันด้านฟลินที่เข้าไปหาแคลร์เขาและเธอก็ช่วยกันฆ่างูแล้วพยายามเชิดหัวเครื่องบินให้กลับสู่องศาเดิมส่วนพวกคนที่พยายามวิ่งขึ้นชั้น first class ก็ต่างโดนงูฉกตายกันอีกหลายคนบางคนที่แพ้มากๆก็ถึงกับน้ำลายฟูมปากตายแบบตาเหลือกโคตรสยองกันเลยเท่านั้นยังไม่พอไอ้งูพวกนี้มันก็ได้มีงูอนาคอนด้าตัวใหญ่มาด้วยมันตกลงมาจากแผ่นกระจกด้านบนเพื่อหวังจะกินคนที่อยู่รั้งท้ายสุดแล้วเหมือนว่าโชคชะตาก็จะเข้าข้างมันเมื่อผู้คนที่วิ่งขึ้นไปบนชั้น first class ดันพลาดท่าเสียหลักตกลงจากราวกันทำให้มีสองคนจากทั้งหมดถูกเหล็กราวกันตกแทงตายทะลุสมองแถมเจ้างูอนาคอนด้าตัวนี้มันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเจ้านักธุรกิจที่อยู่ใกล้สุดมันจึงโยนหมาของเมอร์เซเดสไปให้งูกินเป็นการถ่วงเวลาแต่ไม่ทันจะได้ลุกไปไหนไอ้ชั่วนี่มันก็โดนงูรัดตัวเขมือบแดกไปทั้งท่อนจากนั้นทุกคนก็ใส่จังหวะนี้รีบขึ้นไปบนชั้น first class แต่พวกงูมากมายมันก็ยังคงเลื้อยตามมาไม่หยุดทิฟฟานี่เลยเสนอให้ใช้แพชูชีพปิดรูบันไดเอาไว้สี่มันอาจช่วยหยุดพวกงูได้วินาทีเดียวกันที่ด้านฟลินหลังจากช่วยดึงคันบังคับอยู่นานเขากับแคร์ก็สามารถพาเครื่องบินกลับสู่ระดับความสูงปกติได้ทันใดนั้นลิกกัปตันคนที่สองก็ปีนขึ้นมาจากห้องเครื่องสภาพของเขานั้นก็แย่เอามากๆทั้งตัวมีแต่แผลผุพองจากพิษที่โดนงูกัดซึ่งโชคดีมากที่พิษจากงูนี้มันไม่ได้รุนแรงอะไรมากทำให้ลิกสามารถขับเครื่องบินต่อไปได้ขณะเดียวกันด้านชอนเขาก็สามารถกางเรือชูชีพได้สำเร็จอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครโดนงูฉกอีกต่อไป ขณะเดียวกันด้านแฮร์ริสกับด็อกเตอร์สตีเวนปรากฏว่ารูปของงูที่ฟลินส่งมานั้นมันดันไม่ใช่งูท้องถิ่นของเราแต่มันเป็นงูจากทวีปอื่นซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้องมีใครสักคนจัดหางูพวกนี้มาอย่างแน่นอนโชคดีอีกอย่างก็คือสตีเวนเขาก็รู้จักคนคนนั้นด้วยกลับมาที่บนเครื่องบินจู่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าเครื่องปรับอากาศมันไม่ทำงานกัปตันก็บอกว่าต้องมีใครสักคนลงไปซ่อมวงจรในห้องคาโก้เพราะถ้าไม่ซ่อมมีหวังได้ขาดอากาศหายใจตายกันหมดแน่ไอ้เจ้า ทรีจี ที่เริ่มขาดออกซิเจนมันก็เกิดสติแตกแย่งปืนมาจากฟรินเพราะว่าตัวมันนั้นยังไม่อยากตายแต่เพื่อนรักของ ทรีจี ที่มีชื่อว่าทอยเขาก็บอกมันให้วางปืนลงซาไม่เห็นหรอกไงว่าทุกคนกำลังลำบากกันอยู่หลังจาก ทรีจี ยอมลดปืนลงคุณป้าเกรซคนที่ได้ช่วยเด็กทารกเธอนั้นก็ได้ขาดใจตายไปเสียแล้วแคลร์ที่อยู่กับป้าเกรซมาตลอดหลายปีเธอก็รู้สึกเสียใจมากๆเจ้าฟลินจึงเข้าไปปลอบเธอจากนั้นฟลินเขาก็ลงไปยังห้องคาโก้ด้านล่างคนเดียวโดยมีแคลร์วิทยุบอกทางให้กับฟลินตลอดทว่าด้านล่างนี้มันก็ไม่ใช่ที่ที่น่าลื่นลมนักเพราะเส้นทางมันทางแคบและเต็มไปด้วยสายไฟแถมยังต้องกลัวพวกงูที่อาจโผล่มาได้ทุกเมื่อพอเดินมาถึงตู้วงจรพวกงูเปรตหลายตัวก็เข้ามาโจมตีใส่ฟลินแต่ฟลินก็ใช้แก๊สเผาพวกงูหยุดมันเอาไว้ได้หลังจากซ่อมแผงไฟเสร็จอากาศกับไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้อีกครั้งทำให้ทุกคนในห้องโดยสารดีใจกันมากๆแต่ด้านฟลินนี่สิเขากลับต้องรับมืองูอีกหลายตัวที่แห่เข้ามาโชคอย่างดีที่ห้องคาโก้นี้มันมีของป้องกันตัวอยู่เยอะเลยฉากต่อมาตัดมายังด้านแฮร์ริสหลังจากรู้ชื่อของเอเย่นจัดหางูมาแล้วเขาจึงรีบนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงมาจับตัวไอ้เวรนี่ที่ไร่ซึ่งโชคดีมากที่ชายคนนี้มีทั้งรายชื่องูรวมไปถึงเซรุ่มต่างๆที่พวกเขาต้องการทั้งหมดกลับมาที่บนเครื่องบินหลังจากฟินเข้ามาในห้องโดยสารพวกเขาก็ได้ข่าวดีจากแฮร์ริสว่าตอนนี้ได้เซรุ่มมาหมดแล้วเหลือเพียงก็แต่ให้นักบินพาเราลงพื้นอย่างปลอดภัยทว่าพอแคลร์ไปเปิดห้องนักบินกัปตันลิกเขาก็ได้ตัวเขียวอืดตายไปเสียแล้วแถมในห้องนักบินก็มีงูอีกตั้งหลายสิบตัวเมื่อไม่มีนักบินเท่ากับว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเอาเครื่องบินลงได้แคลร์เลยวิ่งมาถามทุกคนว่ามีใครพอจะขับเครื่องบินเป็นไหม ทรีจีมันก็เลยบอกว่าเพื่อนผมเองทรอยเขาขับเครื่องบินเก่งมากๆจากนั้นฟลินก็บอกให้ทุกคนรัดเข็มขัดเอาไว้ซะเดี๋ยวผมต้องเจาะหน้าต่างสักบานสองบานเพื่อเอางูในห้องนักบินออกไปก่อนแต่ละคนพอรู้ก็พยายามหาเชือกมัดตัวเองเอาไว้เพราะการจะเจาะหน้าต่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องโดนดูดออกไปด้านนอกเมื่อพร้อมแล้วฟลินเขาก็ยิงปืนเปิดรูหน้าต่างไปสองบานจากนั้นทรอยก็เปิดประตูห้องนักบินทำให้งูทั้งหลายแหล่โดนดูดออกไปด้านนอกพอเข้ามาในห้องนักบินได้ทรอยกับฟินก็เข้าไปจำที่ทั้งสองคนต้องช่วยกันนำเครื่องบินลงให้ได้ ขณะเดียวกันในห้องโดยสารตอนนี้มันก็โคตรซวยมากๆเพราะรูที่ฟินเจาะเอาไว้มันได้ระเบิดออกใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมทำให้งูที่อยู่ด้านล่างกับแพชูชีพถูกดูดออกไปจนหมดแคลร์คนที่อยู่ใกล้รูผนังมากที่สุดเธอก็ใช้เรี่ยวแรงทั้งชีวิตดึงรั้งตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ปลิวลอยออกไปด้านนอกส่วนด้านทรอยกับฟินหลังจากควบคุมเครื่องบินได้ทั้งสองคนก็ติดต่อไปยังหอควบคุมการบินว่าแท้จริงแล้วทรอยนั้นเคยเล่นแต่เกมขับเครื่องบินไม่เคยขับเครื่องจริงๆเลยสักครั้งเอเย่นฟลินพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับสะดุ้งเพราะนี่พวกเขาต้องเอาชีวิตมาฝากไว้กับนักเล่นเกมแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกงานนี้ก็มีแค่ทรอยคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเอาเครื่องบินลงได้เมื่อถึงระดับที่เหมาะสมทรอยเขาก็เปิดระบบล้อเพื่อเตรียม landing เอเย่นฟลินเองก็ช่วยกันประคองเครื่องอย่างสุดกำลังเมื่อล้อแตะสัมผัสกับพื้นความเร็วจากการลงจอดมันก็มีมากเกินไปทำให้ฟลินกับทอยต้องหักซ้ายเพื่อลดความเร็วลงก่อนแล้วเมื่อเครื่องบินหยุดลงทุกคนบนเครื่องบินก็โห่ร้องตะโกนลั่นด้วยความสะใจเจ้าทอยเองก็นำทีมกระโดดจากเครื่องบินไปเป็นคนแรกแฮร์ริสกับด็อกเตอร์สตีเวนทั้งสองคนรีบนำเซรุ่มมามอบให้แก่ทุกคนทว่าเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อชอนดันโดนงูฉกใส่หน้าอกก่อนจะลงเครื่องทำให้ฟลินต้องใช้ปืนยิงใส่ชอนไปถึงสองนัดแต่ละคนพอเห็นต่างพากันร้องตกใจคิดว่าชอนต้องตายแน่ๆทว่าชอนนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างเพราะเขาใส่ชุดเกราะกันกระสุนเอาไว้ทำให้ทั้งงูและลูกกระสุนไม่สามารถทำอะไรชอนได้เมื่อจบเรื่องทุกอย่างแล้วฟลินเขาก็ชวนแคร์ให้ไปดินเนอร์กันหน่อยไหมแคร์เธอเองก็ไม่ปฏิเสธส่วนด้านชอนเขาเองก็ได้เบอร์โทรศัพท์จากทิฟฟานี่อุตส่าห์อ่อยมาตั้งนานไหนๆรอดตายมากันได้แล้วก็ขอไปมีความสุขด้วยกันสักหน่อยดีกว่าแล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องชอนกับฟินก็พากันมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันอย่างสนุกสนานชีวิตที่เหลือต่อจากนี้พวกเขาจะใช้มันยังไงต่อนั่นก็สุดแล้วแต่ว่าความสุขความดีใจที่รอดชีวิตมาได้จะนำทางพวกเขาไปพบเจอกับอะไรต่อไป แล้วเรื่องราวของ Snake on a Plane เลื้อยฉกเที่ยวบินระทึกก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ